ขึ้นอะไรยังไงคะมันถึง ออกมาอย่างนั้นที่มีคนมาโพสต์ว่า
กลายเป็นข่าว
ผมจริงๆแล้วเนี่ยตอนนี้ หนุ่มปอ เป๊ก เปรมมณัชเองจะมาปอปั้มอภิชาติเนี่ยคงไม่ใช่ ซึ่งจุดนี้ผมรู้สึกว่าอ้าวคือจริงทำไปเสร็จทั้งหมดแล้วตามขั้นตอนทุกอย่างอ่ะ เราก็ไม่เคยคิดว่ามันจะเกิดเหตุการณ์เรื่องแบบนี้เลยที่อยู่ดีเป็นกระแสสังคมขนาดนี้พอรับภาระความกดดันต่างๆที่มันเข้ามาเรารู้สึกว่า เราหน่อยแล้วกดดันมากที่เรารู้สึกว่าไปทำให้หลายๆคนเสียความรู้สึกอันนี้ผมยอมรับเปิดมาว่าผมต้องขอโทษมากจริงๆถ้าผมไปทำให้ ใครเขาเสียความรู้สึกแล้วมันเกิดเป็นเหตุการณ์ ระดับชาติแบบนี้เพราะว่าทั้งชีวิตเกิดมาก็ไม่เคยคิดว่า จะมาอยู่จุดนี้เหมือนกันเพราะว่าเราก็เป็นคนขี้เกรงใจมากทุกคนจะรู้จักในตัวเราว่าผมขี้เกรงใจแล้วผมก็จะทำอะไรตามลำดับขั้นตอนตลอด แต่พอมาเจอจุดนี้แล้ว คือ ต้องบอกว่า คือ ที่บอกว่าผมไปแซงคิวมาเนี่ยคือตอนนี้เป็นปอเป๊กแซงคิวไปแล้วอ่ะ เราจะตอบว่าแซงคิวที่แบบให้เจอเหตุการณ์พี่ๆสื่อลุมล้อมขนาดนี้มันก็คงไม่ใช่เพราะว่า จริงๆแล้ว คือ
มัน
มัน
เหตุการณ์นั้นมัน
เอาสั้นๆง่ายๆเลยคือหลายคนว่าเราคือแซงคิวจริงๆหรือเปล่า
แซงคิวจริงๆหรือเปล่า
คือประเด็นตรงนี้เลย
หรือเป็นแขก VIP หรือเปล่า
ถ้าผมทำให้เขาเข้าใจผิดว่าผมแซงคิวงั้นผมขอโทษเพราะว่าผมบอกเลยผมสาบานว่าผมทำตามลำดับขั้นตอนทุกอย่าง มาตั้งแต่เช้าต่อคิวเหมือนทุกคนปกติวัดสายตาวัดแสงสีผมยังเห็นแบบทุกลำดับขั้นตอนเลย แล้วก็คือแต่มีจุดเดียวที่แบบพอเจ้าหน้าที่บอกว่า ผมลืมมาลืมเอกสารมาให้ผมทำไงคือด้วยความกรุณาของเจ้าหน้าที่ซึ่งผมก็รู้มาว่าจริงๆแล้วเขาก็กรุณากับทุกคน ให้เรากลับบ้าน ไปเอาของได้ก็คือจริงๆแล้วผมก็กลับบ้านไปเอาเอกสารซึ่งนั่นคือแบบขี่ผมก็คือคิดว่าเอามาแล้วพอเอามาแล้วเสร็จเพราะมันก็มีการเตรียมการไว้ แต่ปรากฏว่าไม่ได้เอามาทำไงผมก็ต้องกลับไปเอาเพราะว่า จริงๆจุดนั้นก็ต้องบอกให้ทุกคนรู้ว่าถ้าจะทำใบขับขี่อย่าลืมต้องเอาใบขับขี่ไปด้วยและบัตรประชาชนไปด้วย ฉะนั้นพอกลับมาเอาแล้วผมก็ต้องตามหาที่เขาก็บอกว่าถ้า จะมาทำตามขั้นตอนต่างๆก็ขอให้ กลับมาทำกับเจ้าหน้าที่คนเดิมได้ ผมก็แค่ขึ้นมาแล้วก็ตามหาเจ้าหน้าที่คนเดิม ด้วยความที่ คือเราก็เดินตามหาเจ้าหน้าที่แล้วก็พอเจอเจ้าหน้าที่คนนั้น เราก็สบตาเขา แล้วเขาก็เรียกเราเข้าไปผมก็เข้าไปในจุดที่ผมแค่จะเอาเอกสารไปให้เฉย แค่เอาเอกสารไปยื่นให้ และด้วยความที่ ตรงนั้นผมต้อง รู้สึกว่าพอมันเกิดเหตุการณ์นี้ขึ้นมาหลายๆคนอาจจะคิดว่าตรงนี้ผมแซงคิวผม ผมต้องบอกจากใจเลยว่าผมไม่ได้มีความตั้งใจหรือเจตนาเลย ผมไม่ได้อยากจะทำให้ใครมาเสียความรู้สึกตรงนี้เลยว่าเฮ้ยเรามาแซงคิวเรามาลัดคิวตรงนี้ เพราะว่าเราก็ทำตามกฎกติกาตามขั้นตอนหมดเลย แต่ด้วยความผิดพลาดของเราเอง สุดท้ายเราก็ ไปดำเนินการต่อ
อืม
ซึ่งถ้า ผมต้องบอกตรงนี้ว่าถ้าผมทำให้ใครไม่สบายใจ หรือว่าเสียความรู้สึกตรงนี้นะครับ ผมก็ต้องขอโทษมาณจุดนี้ และผมจะเป็นบทเรียนและผมจะไม่ทำอีก
อืม
ซึ่งผมก็ไม่รู้ว่าสิ่งที่ผมทำไป มันทำให้ใครหลาย ๆ คนเสียความรู้สึก ซึ่ง มันด้วยความรู้เท่าไม่ถึงการของเรา บางทีเราก็แค่จะไปยื่นเอกสาร
อืม
ก็เท่านั้นเอง
อืม
ฉะนั้นถ้าทำให้ใครเสียความรู้สึก จุดนี้ผม มอเป๊ก เปรมมณัชต้องขอโทษด้วยครับ
สรุปว่าคือเหตุการณ์วันนั้นคือว่าพี่เป๊กเนี่ยทำเอกสารไว้นานอยู่แล้วแต่ว่าไปทำต่อเนื่องเท่านั้นเองถูกต้องไหมคะไม่ได้มีการแบบ
ครับ
คือเหตุการณ์มันวันเดียวกันหรือว่ายังไงคะ
เพิ่งไปเริ่ม
ใช่ครับวันเดียวกัน
อ๋อคือเราไปตั้งแต่เช้า
ก็คือเอาเอกสารกลับไปแนบเฉย
เราไปตั้งแต่เช้านะแล้วก็กลับมาอีกรอบหนึ่งในวันนั้นเลย
ใช่
อืม
เป๊กณจุดหนึ่งเขาบอกว่าตอนที่เป๊กไปยื่นเอกสารแล้วอะเจ้าหน้าที่เหมือนว่าจะดูแล
อืม
กำลัง
เป๊กเป็นพิเศษพาเป๊กไปโน่นนี่อะไรเงี้ย
เออพาเดินเข้าไปข้างในนู่นนี่นั่นด้วยอะไรอย่างงี้
ๆเหมือนว่าไปส่งขึ้นห้องอบรมอย่างเงี้ยครับ
คือเหมือนดูแลเป็นพิเศษ
อืม
ไม่ได้มีสิทธิพิเศษใดๆทั้งสิ้นเลย
อ่า
เหมือนกันเพราะว่าพอเราไปยื่นเอกสารให้เขาจัดการให้
ครับ
ก็คือไปซีล็อก บัตรใบขับขี่ให้เรา
อืม
อืม
ที่เรายื่นเอกสารไป
อืม
พอยื่นกลับมาแล้วเขาก็ส่งไปดำเนินการต่อแล้วเขาก็พาไปแล้วก็ชี้ไปอย่างนู้นเพราะว่าเขาไปทำงานต่อแล้วเขาก็ให้เจ้าหน้าที่คนอื่น มารองรับจุดนั้นแทนอยู่ดี ไม่มีการผมว่า เจ้าหน้าที่คือคงไม่ได้มีการ ผิดต่อหน้าที่ใดๆทั้งสิ้นนะครับ
อืม
เขาแค่กรุณาช่วยเหลือเราแค่บางจุด ผมว่าเชื่อว่าเจ้าหน้าที่ที่ ทุกคนเนี่ยเป็นคนน่ารักทุกคน แล้วเขากรุณากับทุกคนเหมือนกัน
อืม อืม
แล้วผมบอกตรงนี้ว่าไอ้ตรงนี้เราก็ไม่ได้มี เราไม่ได้มี เราก็เป็นคนธรรมดาคนหนึ่งอะที่ไม่ได้มีสิทธิพิเศษเหนือคนอื่น
อืม อืมพี่เป๊กสภาพจิตใจตอนนี้ของเรามันเป็นไงบ้างครับเพราะว่าเหมือนกดดันพอสมควรอะไรเงี้ย
เพราะว่า
ไม่เคยเจออย่างนี้มาก่อน
อืม
แล้วก็ หนักมาก
อืม
อืม
รู้สึกว่าที่ คือเราไม่เคยเจอเหตุการณ์แบบนี้มาก่อนที่เพราะเราจริง
ครับ
ๆ ผมสาบานจริงว่าเราเป็นคนแบบขี้เกรงใจแล้วเราไม่เป็นคนเยอะแยะคือดูจากการโพสต์ไอจีทั่วไปก็ได้ผมไม่เคยไปโพสต์
โอ้
แบบอะไรร้ายแรงโอ้อวดหรือร้ายกาจคือเราก็โพสต์ธรรมชาติของเราชิวๆสบายสบายสบายอะไรเงี้ยแต่พอมาเจอเหตุการณ์อย่างนี้ที่แบบเฮ้ยมันมาเจออะไรกับชีวิตเราเพราะแค่คนเยอะๆแบบนี้ผมก็รู้สึกว่ามันกดดันแล้วอะไรเงี้ย
อืม อืมอืม
ฉะนั้น มันก็คงไม่แปลกที่พอเจอกับ แรงกดดันคือ ก็ต้องยอมรับพอเจอข่าวมา พอเจอข่าวมาเรายังตกใจอะตอนแรกอะ ว่ามันเป็นขนาดนี้เลยเหรอ ด้วยความที่เราก็ไม่ได้ทำอะไรผิดนี่ เราก็ทำตามขั้นตอนต่างๆนี่ แล้วเราแค่ผ่านไปตรงจุดนั้นจุดเดียวอะ เราไปทำเขาเสียความรู้สึกขนาดนั้นน่ะ ฉะนั้นผมก็เลยรู้สึกว่า เฮ้ยถ้าตรงนั้นเราไปเหมือนแบบข้ามหน้าหรือทำให้เขารู้สึกว่าเราอยู่ดีไปแซงคิวเขาหรือไปลัดคิวเขาอ่ะผมเลยต้องขอโทษมากเพราะว่าจากจุดประเด็นเล็กๆตรงนั้นน่ะมันทำให้มันบานปลายมาถึงทุกวันนี้แล้วเราก็รู้สึกว่ารับภาระกับแรงกดดันที่เราเผลอแบบไปอ่านมาต่างๆนานาแล้วก็คุยกับนิวยิ่งนิวยิ่งผมต้องรู้สึกว่าเป็นห่วงนิว
เมื่อคืน
มาก
พี่นิวเป็นไงบ้างครับพี่เป๊ก
เพราะวันนั้นคือนิวก็ไปด้วยใช่ไหม
เพราะคุยกับเขาเหมือนกันครับว่าจริงๆแล้ว คือมันเป็นอะไรต้องร้องไห้เหรอจริงมันไม่มีอะไรนี่ นิวก็บอกไปว่าจริงๆคือมันกดดันนั่นแหละ มันกดดันกับสิ่งที่ พอนิวเขาเจออ่านไปอ่ะมันโดนคำต่อว่าต่างๆนานาแรงถึงขั้นเราถึงขั้น ญาติพี่น้องอะไรต่างๆแล้วเขารู้สึกว่ามันกดดันว่าเฮ้ยถ้าเราไม่ได้ทำอะไรขนาดนั้นน่ะ เพราะว่านิวก็อยู่กับเป๊กตลอดทุกขั้นตอนเพราะว่าวันผมว่างวันเดียวคือวันจันทร์แล้วผมต้องไปทำธุระกันต่อที่รังสิตเราก็ต้องรีบจัดการธุระของเรา ฉะนั้น พอนิวเขาเจอเขารู้สึกว่ามันกดดันที่เฮ้ยเรา มันเหมือนมีการฟังความข้างเดียวอะ แล้วก็เหมือนอยากเรากดดันแล้วเรายังไม่ได้มีโอกาสได้พูดได้ชี้แจงอ่ะมันก็รู้สึกว่าอ๋อปล่อยโฮออกมาผมก็เลยแบบ ยังไงก็ วอน ทุกคนด้วยเพราะว่า คือถ้านิวก็ไม่ได้เกี่ยวอะไรคือผมก็ต้องรับผิดด้วยฝ่ายเดียวเพราะว่าจุดนั้นคือมันคงเป็นเคสที่ผม ไม่รู้เท่าไม่ถึงการแล้วผมเดินเข้าไปเองละมั้งที่ทำให้มันเกิดเหตุการณ์แบบนี้แล้วก็ทำให้คนรอบข้างเสียความรู้สึกและที่ผมบอกว่าผม กวักเรียกนิวมาเพราะว่าตอนนั้นเรายืนเก้งๆกังอยู่รอพี่รอหาเจ้าหน้าที่กันอยู่แล้วรู้สึกว่าผมก็เดินเข้ามาคนเดียวเพราะว่าแค่ยื่นเอกสารแล้วผมก็หันหลังไปอ้าวนิวยืนเก้งๆอ่ะผมก็เรียกเข้ามาอันนี้คือเหตุการณ์จริงทุกอย่าง ที่ผมไม่ได้มาโกหกอะไรทั้งสิ้นแล้วผมก็มีความเกรงใจอยู่เหมือนกัน
วันนั้นเราเห็นปฏิกิริยาคนรอบข้างไหมฮะตอนไปยื่นเอกสาร
ฝรั่งหรือเห็นอะไรชาวต่างชาติ
เราไปตัดหน้าฝรั่ง
ถามเจ้าหน้าที่นะตรงนั้น
คือตอนนั้นเนี่ยคือผมบอกแล้วว่าผมก็ตามขั้นตอนพอผมได้เอกสารของผมกลับมาผมก็กลับมาเพื่อหาเจ้าหน้าที่พอเขาบอกว่าอยู่เจ้าหน้าที่อยู่ที่ช่องนี้ ผมก็เดินไป แล้วพอผมเห็นผมก็ไม่รู้สึกแล้วเพราะว่าผมก็รออยู่แล้วเจ้าหน้าที่พอสบตากัน ก็เราก็เข้าไปหา ซึ่งพอจุดเนี้ย มันก็เหมือนแบบ เราทำตามขั้นตอนเนี่ยฮะทำตามกฎว่าก็เขาบอกให้กลับมาหาเจ้าหน้าที่คนเดิม พอคุยกันเห็นกันแล้วผมก็เดินเข้าไป ซึ่งจุดนี้เลยอ่ะ
เราอาจจะผิดพลาดว่าเราไม่ได้กดบัตรคิวใหม่อะไรแค่นี้ใช่ไหมคะ
ซึ่งจุดนี้เลยอ่ะ
ซึ่งความจริงแล้วในกระทู้จริงเขาก็ตั้งใจที่จะเจาะจงไประบุถึงพฤติกรรมของเจ้าหน้าที่มากกว่าอะไรอย่างเงี้ย เรา
ผมบอกอย่า ไม่อยากจะให้ไปกล่าวหากล่าวว่าร้ายเจ้าหน้าที่เลยถ้าสุดท้ายตรงเนี้ยผมขอยอมรับตรงนี้แล้วก็ให้ทุกอย่างจบผมขอโทษจริงที่ผมรู้สึกว่า ผมอาจจะรู้เท่าไม่ถึงการก็ได้ที่ทำให้ เขาเสียความรู้สึก เพราะว่าผมต้องยอมรับว่า คนเราก็ห้ามความคิดใครต่างๆนานาไม่ได้ว่าเขาจะคิดอะไรเพราะอยู่จุดนั้นถ้าผมรู้สึกว่ามันผ่านจุดนั้นได้ผมจะกลับไปขอโทษเขาอีกครั้งตรงนั้นว่าเฮ้ยผมทำอะไรผิดเหรอถ้าเขามาทักมาคุยกันเลยก็ได้ตรงนั้นซึ่งผมก็ต้องยอมรับว่าถ้าจุดนั้นถ้าบอกมาเฮ้ย ถ้าจะให้เรากลับไปต่อคิวใหม่เราก็กลับไปต่อคิวได้ เพราะเราก็คือคนธรรมดาคนหนึ่งที่ไม่ได้มีเส้นมีสายอะไรเราก็รู้อยู่แล้วว่าเราทำตามขั้นตอนปกติ เราก็ต่อคิวสอบเหยียบเบรกคันเร่งแล้วก็รู้หมดแล้วก็ทำหมดทุกอย่างไม่ได้มาแล้วยื่นบัตรไปแล้วเขาถ่ายรูปเราเลย แล้วก็เสร็จได้บัตรเลย ผมไม่ทำอย่างนั้น เพราะผมก็รู้สึกว่าเราก็ธรรมดาคนหนึ่ง
ค่ะ
เห็นนิวร้องไห้อย่างนั้นเรา เสียใจไหมครับเราเป็นต้น เราเสียใจด้วย
เสียใจมากนะ นี่ผมพูดตรงผมเสียใจมากเพราะว่า แต่เขาน่ารักมากเขา เป๊กใจเย็น เดี๋ยวมันก็ปล่อยเดี๋ยวมันก็ผ่านไป
เหมือนนิวเขารู้สึกผิดแบบว่าเขามีส่วนทำให้แป๊กต้องเจอกับเหตุการณ์นี้
เขากดดันอย่างเดียวเลยที่เขาร้องไห้มาคือเขากดดันอย่างเดียวแล้วมันเกิดเรื่องแบบนี้กับเราได้ยังไงอ่ะเรื่องที่แบบเฮ้ยมันไม่เคยคิดว่ามันจะเกิดเรื่องนี้กับเรามาก่อนแล้วทำไมคนต้องมองเราอย่างนี้ทั้งประเทศแล้วว่าเฮ้ยเราทำผิดต่อกฎบ้านการเมืองอะไรต่างๆนานาซึ่งแบบเราก็ไม่ได้คิดผมถึงบอกว่า ทำให้นิวสบายใจด้วยทำให้เราสบายใจด้วยที่เราได้ออกมาชี้แจงแล้วว่าจริงๆแล้ว เราทำตามกฎกติกาทุกอย่าง แต่ถ้ามันผิดต่อความรู้สึกของใครบางคนแล้ว อยู่ดีก็มีการโพสต์ขึ้นมาเราได้แต่ยอมรับความผิดอะ ว่า ถ้าเป็นอย่างนั้นเราก็ต้องขอโทษด้วยละกันที่เราทำให้เขาไม่สบายใจแล้วก็เสียความรู้สึก เพราะเราเข้าใจอยู่แล้วว่าโอเคคนที่รอคิวกันมา นานๆเขารู้สึกยังไง ผมเข้าใจแล้วผมก็ขอโทษยอมรับตรงนี้ขอบคุณ
เหตุการณ์ครั้งนี้ถือว่าเป็นประสบการณ์
หรือว่าให้บทเรียน
ยังไงบ้างกับการที่เราจะไปไหนก็แล้วแต่ติดต่ออะไรแล้วแต่เราจะระแวดระวังหรืออะไรยังไงขนาดไหนยังไงไหมครับ
ตอนนี้ฮะเริ่มเป็นเขาเรียกว่าเริ่มเป็นแบบอย่างของคนทำใบขับขี่แล้วมั้งครับผม เป็นพรีเซนเตอร์แล้วมั้งครับผม เพราะว่าตอนนี้ก็รู้ทุกขั้นตอนแล้วว่าจะต้องทำยังไงฉะนั้นก็ คือ ก็อยากให้ทุกคน ได้ รักษากฎบ้านการเมืองทำตามสิ่งที่มันถูกต้องครับเพราะว่าแค่จุดเล็กจุดน้อยที่ มัน เราไม่ได้คิดอะไรมันก็เกิดการผิดพลาดกันได้ฉะนั้นการจะทำอะไรแต่ละขั้นตอนต่างๆก็ผมว่าก็ควรจะรอบคอบกันด้วยแล้วก็ทำตามกฎทำตามความถูกต้องให้ดีสุดแล้วกันยังไงก็ฝากทุกคน
อยากฝากอะไรถึงคนที่โพสต์ข้อความไหม
บอกเลยนะครับสำหรับคนที่โพสต์ข้อความนะครับผมขอโทษจริงๆครับถ้าผมอันนี้คืออาจจะส่งตรงเลยก็ได้ว่า ผมขอโทษที่ วันนั้นผมอาจจะไม่รู้หรือไม่ได้ตั้งใจไม่ตั้งเจตนาว่าจะไปลัดคิวอะไรใครเลยบอกเลยว่าคือ ด้วยความรู้เท่าไม่ถึงการจริงที่อาจจะเดินเข้าไปจัดการส่งมาเพราะก็แค่จะส่งเอกสารเพราะว่าเราก็ต้องรีบไปทำธุระของเราต่อโดยที่ ถ้ามันทำให้เสียความรู้สึกมากจริง ผมต้องขอโทษมากครับ
โอเคค่ะ ขอบคุณค่ะ
ขอบคุณครับ